สวัสดีค่ะทุกคนด้วยความที่นะคะ เรานะรู้ว่าลูกเราอะกินอะไรไม่ได้มันจะติดคอใช่ไหมแล้วคราวนี้เราก็อยากให้ลูกเราอะได้ลองกินน้ำผลไม้อะไรหวานๆมั่งแล้วพอดีวันนี้ค่ะ เจ๊เขาให้ผลไม้เขาให้ส้มมาแล้วคือพอกิ๊บกินเข้าไปแล้วคือมันหวานมากกิ๊บก็เลยนึกได้ว่ากิ๊บเคยซื้ออันนี้เอาไว้นะคะเนี่ยค่ะเอาส้มสำหรับใส่ส้มนะคะ มันก็จะกรองเนื้อกรองเมล็ดนะคะ ถ้าน้องเอาปากกัดๆนะคะ เอาปากดูดๆกัดๆนะคะ น้ำส้มมันก็จะไหลเข้าไปค่ะอย่างกิ๊บซื้อไว้นานมากแล้วค่ะ แต่ว่ายังไม่เคยใช้กับ Google เลย เพราะว่าที่ผ่านมาน้องสำลักง่ายแล้วน้องก็ออกง่ายด้วย เดี๋ยววันนี้ก็เลยลองใส่ส้มเข้าไปดูอึ๊บมันก็จะแน่นๆหน่อยนะคะ โอ้ยน้ำไหลน้ำไหลเดี๋ยว <laughs> ทิชชู่เปียกเช็ดก่อนเนี่ยนะคะ แล้วก็มีที่จับด้วยแต่น้อง Google ก็ต้องฝึกค่ะต้องฝึกจับ แต่แค่อยากให้เขาได้ชิมรสน้ำผลไม้อะไรอย่างเงี้ยเฉยๆ เพราะว่าเขายังไม่เคยได้ชิมนะคะ ก็เลยลองทำดูค่ะ ลองทำดูลองเอามานี่ไงใส่ได้แล้วนะคะ แล้วก็ลองนะคะ ใส่ปากให้เขา เขาก็ตอนนี้คือเพิ่งกินยาไปค่ะ ก็เลยง่วงๆนิดนึง เอ๊ะอะไรเนาะแม่เอาอะไรมาใส่ปากหนูนะ ลองดูเฮ้ย มีรสชาตินี่ว่ะ เสียงเขาดูดจุ๊บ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 เลยนะคะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวลองใหม่ เมื่อกี้ไม่ถนัดเปลี่ยนมือก่อน เริ่มน้ำเริ่มไหลเข้าปากคราวนี้ Google ดูดใหญ่เลยค่ะ <laughs> Google ดูดใหญ่เลย Google ชอบใจครับ นี่ครั้งแรกของหนูที่หนูกิน